ศบาลเทศบาลตำบลหางดงจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ ที่นั่นค่ะเขาจัดกิจกรรมสร้างคุณค่าผู้สูงอายุในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ ที่ข่วงวัฒนธรรมเทศบาลตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นายจำรูนเร่งถนอมทรัพย์นายกเทศบาลตำบลหางดง เปิดงานเสริมสร้างคุณค่าผู้สูงอายุสายใยสัมพันธ์สืบสานประเพณีท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมและรักษาประเพณีของท้องถิ่น ยกย่องให้ความสำคัญของผู้สูงอายุค่ะ ส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีและการมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่น โดยมีคณะผู้บริหารข้าราชการประชาชนและผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมงานนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ภายในกิจกรรมต่างๆนะครับก็มีการส่งน้ำพระ กิจกรรมสะเกล้าดำหัวผู้สูงอายุ การแสดงของผู้สูงอายุครับการก่อเจดีย์ทรายกาดมั่วครัวหอม ขันโตกล้านนาซึ่งบรรยากาศนะครับก็เป็นไปอย่างสนุกสนานรื่นเริงเต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้สูงอายุและผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ